สบายดีพบกับซองตัอดีช็อกเนาะมือนีพาวทูลาวเนาะเขาจะมาเบิ่งว่าเงิน1,000บาทเนาะจะไปแลกเงินกีดได้เท่าไหรสําหรับมือนนี้เนาะมือนี้กับวันทีวันทีซาวเเดือน6 2 0 0 2เนาะว่าเงินบาทนี้เขาจะไปแลกได้เท่าไหร่เนาะหลังจากที่เพื่อนประชุมสภา,าเนาะเปลี่ยนแปลงเนาะ เปลีป่ยนแปลงว่ามันมันจะมีปรากฏการกณ์เศรษฐกิจอย่างเกิดขึนเนาะว่ามืันนี้เงินจะลงบอในวันที่สาวเนาะเข้าไปเบิงติดตามไปเบิงพอบกันเลยเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปแลกอยู่ในแอปตัวนี้เป็นตัวแทนของธนาคารเนาะไปเลยทุกคน จีบเอาบ้าดูงาสดขอบใจโอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็แลกเงินมาสำเร็จแล้วเนาะ ตอนนี้มันได้อยู่ได้เงินอยู่4 9 9 7ส0สบาพันดสากีครับแต่มือสองสามมือหลังนี้มันจะอยู่ประมาณ5้าแสนห้าแสนห้าแสนทวดเนาะ, 5, 000, 5, 000นนาะลงน้อยหนึ่งลงพันกีคนัอันนี้ก็คือได้อยู่4 9 9 5 0 0กบเาพันกีเฮาก็จะไปไปซนะื้อสินค้าเนาะในซูเปอร์มาร์เก็ตลองเบิงวา มันจะแน่นบเนาะว่ามันเครื่องอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะลดราคาลงบอเนาะเอาเราไปติดตามกันเลยเนาะทุกคนเนาะโอเคไปกันเลยจีบเอาบ้านเท่าไหร่จีบเอาจีบเอาบ้านเถอะบ้าน02บ้าน02มาเล่นหนึ่งบ้านเออจีบเอาอย่ากจะนี่นะ นี่ักข้าวปะโบบี้มกข้าวะ่ะปนปนอาปนหน้มามมกข้าวในนึงหนึ่นะมบเออ,เอ,อปนปนกันในนึงเท่าไหร่ครับปนได้เงนินคอนมาแล้วนะโอเคแล้วทุกคนตอนนี้เขาก็มาหอดอปปร์มาร์เก็ตละเขาจะลองเข้าไปเ,ปเปิ่งไปซื้อสินค้าบางนาะแต่มัน แงกันืดสมาเบิงโซนมีนะทุกคนเรามาเบิงโซนมีดูว่มามันจะเป็นอะไรมีเกาหลีมาเบิงราคามีไว้รนะมันจีขี่กันมาสี 4, ่พันจีนะจากที่หอพันห้าสี่พัน มูอซับมูสซับสามพันห้าบันยำสะบันหาแักลายนักควรตกตะกีดปุ่มไล่ปุ๊บลายเทาเลยเนาะเทียบกับประมาณ60%สิบหกสิบเปอรนต์นะประแดกเนาะประแดกไว้ส่ส้นตำประแดกแดกนักพองเงินล้าน ปี่นะทุกคนติกี้โอ้ยติกี้มีแต่แปดเก้าพันกิ๊อย่นี้สิบห้าพัน 15, โอ้ที่คือพีสุดนะทุกคนน้ำมันน้ำมันคือสี่สิบหกพันติกี้คือติกี้มีแต่ตุกสิบพันส่วงเดือน โซนเดืนสามเดือนสีน 4, ่มีถึงพนตอนนี้น่าหลายนะน้ำมันเพราะว่าจะเป็นอ่งงนวะอังงนสี่สิบก็ครูสี่สิบสี่สิบเคโอเคแลมาเบิ้งไข่เนาะแพะทะดิไข่กมาานะีรคาคา,านะโอเค แต่ UC สิบหกพันว่พงประเบิงปูอัดแนาะเดินไปราคาแสดงบ่มีราคา 500, หาร้อยกรัมปัสสิบิกิชิบสองพันขึ้นบก่ง มาเบ่งบาสบะคมควันตัวนี้คืออไรน,นะจ๊ะบาสบะตัวนี้เป็นซอยให้แล้วนนเนาะมีแต่เอาไปซอยกินค่าพวดว่าอะไรราคาโบหินราคานะครับ งำรา,นะาคามัน,นะราคามันแ <35. S 1> ตัวนี้สามสิบห้บาตัวนี้สามสิบห้ามาเบิรงประเทนมนะดีไลทนะ์สิบสี่พันสิบสี่พันขวดป,ปริมาณสี่มิลล ประเทศลาวอันไนกระพงนะสองเิงนเฟอร์นะนักหลายปัญหาคือ่าของซีบี่แหละเห็นให้ผู้จนก็จนลงเช็คลองเบ่งเนาะว่ามันจิราคาเท่าไหร่นะทุกคนสามสิบหกพัน โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นจบเพียงแถวนี้ฝากถึงผู้ใดที่ต้องการมาเที่ยวเนาะตอนนี้นี้โอกาสทองเลยเนาะเพราะว่า1,000บาทได้ถึง4ี่แสนกบาพันกีบหรือเกือบ5,000สนกีบ 5, กเนาะทุกคนฝากถึงอยู่ต่างประเทศต้องการมาเที่ยวลาวเนาะเพราะตอนนี้นี่สะดวกสบายในการใชเงินเลยเนาะหนึ่บาทจะได้ถึง5้0 0สนกีบเนาะทุกคน ส,ส,สามสีไซเงินเลยเนาะโอเคเนาะถ้าคลิปนี้ไปได้ๆเนาะฝากกดไลค์เนาะกดติดตามไนะ้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไป how to ลาวเรื่องใดอีกเนะี่ยมันจะได้โบพาสเนาะโอเคแล้วเจอกันไหมในคลิปต่อไป